วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงงานเครื่องปั้นดินเผา บริษัทโฟซาน นิวฉือวานอาร์ติสติกเซรามิกจำกัด นายเหยียนจุน ผู้จัดการทั่วไป เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาและสิ่งของสะสมต่างๆ บริษัทก่อตั้งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ที่ตำบลสือวาน เมืองโฝซาน เขตอุตสาหกรรมศิลปะเครื่องปั้นดินเผาสำคัญ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง ปัจจุบันผลิตและจำหน่ายงานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไปต่างประเทศ ทั้งเอเชียและยุโรป และให้ความรู้ด้านเทคนิคการผลิตเครื่องปั้นดินเผาแบบครบวงจร ใหญ่ที่สุดของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีผลงานของประติมากรเอกของมณฑลกวางตุ้งจัดแสดง เปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจได้ศึกษา แบ่งตามยุค มีตั้งแต่เครื่องใช้ในบ้าน ของแต่งสวน รูปปั้นคนในตำนาน พระอรหันต์ สิบแปด องค์ เทพเจ้า และเครื่องปั้นดินเผาขนาดเล็ก แสดงเรื่องประเพณีข้ามสะพานในเทศกาลตรุษจีนของชาวเมืองโฝซาน เครื่องปั้นดินเผาสือวาน เป็นเครื่องปั้นดินเผาเสมือนจริง ทั้งสีหน้าและเครื่องแต่งกาย ใช้ศิลปะเครื่องปั้นดินเผาบันทึกความนึกคิด ปรัมปราคติ ความเชื่อศาสนา สะท้อนให้เห็นว่าศิลปินมีฝีมือประณีต ใช้สีที่มีสูตรผสมไม่เหมือนกัน ใช้เทคนิคพิเศษเผา ทำให้ได้แสงและเงาสวยงาม มีความคงทน บางชิ้นมีอายุมากกว่า สามพัน ปี ความสืบเนื่องทางวัฒนธรรมและการฟื้นฟูหลังจากการปฏิวัติวัฒนธรรม การพัฒนาฝีมือ ไม่ละทิ้งศิลปะหัตถกรรมสำคัญของท้องถิ่น พัฒนาเป็นของสำคัญของประชาชาติจีนทั่วโลก เป็นบันทึกความสำเร็จทางศิลปะ ที่ตลาดจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผาเมืองโฝซาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรร้านค้าต่างๆ เมืองโฝซานมีสมญานามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องปั้นดินเผาของสาธารณรัฐประชาชนจีนตอนใต้ ในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ ช่างปั้นจำนวนมากจากตอนเหนือของจีน หนีการรุกรานมาตั้งรกรากทางจีนตอนใต้ที่เมืองโฝซาน ศิลปะเครื่องปั้นดินเผาของเมืองโฝซานจึงรุ่งเรืองขึ้นมากจนถึงจุดสูงสุดในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง มีย่านสือวานเป็นพื้นที่สำคัญ พบเตาเผาสือวานในปี สองพันห้าร้อย เป็นเตาเผาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมาคมอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างจีน ยกย่องให้ย่านสือวาน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องปั้นดินเผาของสาธารณรัฐประชาชนจีน ความรุ่งเรืองของเครื่องปั้นดินเผาสือวาน ทำให้เมืองโฝซานเป็นศูนย์กลางของศิลปะเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญของจีน และเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาในปัจจุบัน เวลา สิบห้านาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสวนผ้าไหมเทียนอี้ชิว ที่เมืองซุนเต๋อ เป็นต้นกำเนิดของผ้าไหมเซียนหยุนซา ที่เหลือเพียงแห่งเดียวในโลก นายเหลียงจื้อผู้ได้รับรางวัล Golden Summit Award รางวัลสูงสุดในอุตสาหกรรมการออกแบบของสาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อตั้งสวนผ้าไหมเทียนอี้ชิวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นศูนย์มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติเรื่องผ้าไหมเซียนหยุนซาผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของมณฑลกวางตุ้ง มีพัฒนาการมากว่า สองพัน ปี และยังเป็นพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ด้านแฟชั่นระดับโลก ผ้าไหมเซียนหยุนซาทำด้วยมือทุกขั้นตอน ใช้กระบวนการย้อมสีธรรมชาติหลายครั้ง ใช้เวลานานประมาณ สอง สัปดาห์ สีแดงได้จากเหลียง พืชหัวคล้ายมันแก้ว มีสีเหลือง เมื่อสุกจะเป็นสีแดง พบได้ทางตอนใต้ของจีน แถบมณฑลกวางตุ้งและมณฑลกวางซี สีดำได้จากโคลนในแม่น้ำซุนเต๋อ นำผ้าขาวไหมย้อมสีแดง วิธีย้อมใช้วิธีตากสนามหญ้า ทาสีแดงลงบนผืนผ้า ด้านล่างจะได้สีคล้ายกาแฟ ซัก นำไปย้อมโคลน แม่น้ำซุนเต๋อ มีแร่ธาตุพอเหมาะ ได้สีดำ ผ้าที่ย้อมจะแข็ง เก็บไว้ หก เดือน ให้สีติด แล้วทำให้นุ่ม จึงจะนำมาใช้ได้ชุดที่ตัดจากผ้าไหมเซียนหยุนซาจะคงรูปและคงทน การพัฒนาให้สินค้าหรือหัตถกรรมมีเอกลักษณ์ หรือเป็นตัวแทนของบ้านเมือง ต้องสืบทอดวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมที่มีลักษณะพิเศษไว้ หาวิชาความรู้เพิ่มเติม และคิดพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นไปอีกระดับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน